อ๋อ ถ้าแนวเพลงที่ผมชอบนะผมชอบฟิวชั่นแจ๊ส
ฟิวชั่นแจ๊สต่างกับแจ๊สยังไงฮะ
อ่าแจ๊สมันจะมีเป็น standard jazz standard jazz ก็เป็นแบบเขาเรียกว่า bebop อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ มันจะเป็น improvise เยอะๆอะไรเงี้ย
ลองถ้าถ้าลองโชว์ลองแจ๊สกับฟิวชั่นแจ๊สได้ไหมฮะ
แต่ อ่าแจ๊สมันแจ๊สมันก็มาจากบลูอาจจะเป็นสมมติว่า อ่า ซึ่งเราเคยอาจได้ยินบ่อยๆ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นฟิวชั่นมันจะอาจจะเป็นแบบจังหวะแบบ มันจะมีความกระตุกกระตักกระตุกกระตักเช่นอ่า สมมติ มันผมชอบแบบจังหวะอย่างเงี้ยมันจะมี acid jazz ผมก็ชอบมันจะมีความเป็นดิสโก้ผสมกับแจ๊สอ่ะอ่า
ขอดู acid jazz หน่อยฮะ
acid jazz เหรออ่ามันจะมีดิสโก้ผสมอาจจะ อ่าผมเลือกเสียงก่อนนะไม่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเนี่ยสดๆอ่าสมมตินะ อันนี้ได้ไหม อ่าสมมติว่าสมมติอย่างเงี้ย อ่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าเสียงมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ อ่าสมมติว่าสมมติว่าอย่างเงี้ย มันมีความเป็นดิสโก้ผสมอะ ไปลองฟังไป search หาง่ายกว่า Jamiroquai Brand New Heavy Swing Out Sister อะไรเงี้ยจะเป็น acid jazz ที่ผมชอบ
ผมเห็นบางคนหรืออาจจะแยกแจ๊สกับบลูไม่ออกอันนี้ต่างยังไง
แจ๊สบูอ่า มันเป็นเรื่องเดียวกัน ส่วนใหญ่คนเรียนแจ๊สก็เรียนบู มันจะเป็นพื้นฐานมาจริงๆบูก็ เป็นต้นกำเนิดของ rock and roll นะ ที่ผมยกตัวอย่างคราวเมื่อกี้สมมติเราเล่นบูบูนี่มันจะเศร้าๆหน่อยฮะแบบโอ้ยชีวิตฉันแบบว่าบัดซบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบูมันก็อาจจะเป็นแบบ โอ้ ชีวิตฉันบัดซบ แต่พอเป็น rock and roll คอร์ดเหมือนกันเลยนะ คือเล่นให้เร็วขึ้น เหมือนเลเก้กับสกา
เรเก้สกาผมก็แยกไม่ออก
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกันแต่ว่า เลเก้มันช้า อันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงป่ะนะเมื่อก่อนมันไม่มีเลเก้ผมฟังมานะผมผมไม่ confirm นะแต่ว่าเขาเชื่อกันแบบนี้ เมื่อก่อนมันจะมีแต่สกา ตึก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 อะไรนะตึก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 จะจังหวะไงนะ ตึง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  อะไรเงี้ยแล้วมาวันหนึ่งห้องอัดเกิดไฟตกเทปมันยืด
ก็เลยเป็น
ใช่แทนที่อ่าแทนที่เป็น มันกลายเป็น นะ สกาอาจจะเป็นอย่างนี้อ่าเสียงนี้แล้วกัน สกาต้องมี brass นะ อ่าเลือกเสียงเลือกเสียงเลือกเสียง อ่า พอเทปยืด อย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแค่จังหวะอารมณ์เปลี่ยนเลย <laughs>
ทีเนี้ยสำหรับบางคนน่ะยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอยังหาว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบแนวไหน พี่หนุ่มมีคำแนะนำอะไรไหม
คำแนะนำบอกเราฟังเพลงไหนแล้วเราโยกตามแล้วเรา happy อันนั้นแหละ <laughs> น่าจะเราชอบแบบนั้น คือผมเวลาผมฟังแบบ ฟิวชั่นหรือว่า acid acid จะชอบมากกว่านะจริงๆแล้วอะมันจะแบบ เฮ้ยเอ้ยร่างกายมันเริ่มเคลื่อนไหวอ่า
แล้วก็มีคำถามที่ว่า เพลงที่ตัวเองชอบแนวทางที่ตัวเองชอบขายไม่ได้
อ๋อขายไม่ได้
อย่างเช่นฉันชอบบูจัดเลยแต่ว่ามันไม่ดังเหมือนป๊อปเหมือนร็อกเนี้ย
อืม
พี่หนุ่มมีความคิดยังไงฮะ
มันก็มีคนสองกลุ่มนะ คือบางกลุ่มก็ไม่เน้นขาย คือต้องบอกก่อนว่าสมัยเนี้ยมัน มันคนคนจะมีชื่อเสียงกับเพลงอ่ะ มันไม่ได้อยู่แค่ผลงานแล้วมันอยู่ที่การนำเสนอ อะไรหลายๆอย่างบางบางงานผมก็ไม่ได้ชอบนะแต่มันก็ดัง แต่มันก็มันก็ดังแป๊บเดียวก็มี เพราะว่าเขาดังเพราะตัวตน มากกว่าเพลงก็มีแต่บางคน อ่าพูดยากเนาะ บางคนเนี่ย มันดังด้วยตัวเพลง แต่ว่าไม่ได้ดังที่คน มันก็จะไม่มันก็จะแบบมันไม่ได้ฟูบเฉิดฉายเลยแต่มันอยู่นาน อ่ะผมยกตัวอย่างเพื่อนผมนะต้ามิสเตอร์ทีม
ครับ
โอ้เพลงมันดังเพียบเลยอะ แต่คนรู้จักตัวต้าน้อยแต่เพลงเขาอมตะโคตรมัน เล่นเมื่อไหร่ก็โดนแล้วต้าก็เป็นคนที่คุณภาพสุดๆผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก แนวไหนแต่ถ้า ผมว่ายุคนี้มันเป็นยุคของของของตัวตนที่แท้จริงนะ ถ้าเกิดอ่าคุณชอบ แนวอย่างเงี้ยผมผมยกตัวอย่างนะผมชอบโบกี้ไลออน เออผมว่าเขาเขาเจ๋งดีนะเขาเป็นตัวตนที่แท้จริงเลยแล้วเขาก็เฉิดฉายด้วย ถ้าคุณครบองค์ประกอบอย่างเงี้ยผมว่า รุ่งปี๊ดเลย เขาทำเพลงเองด้วยเขาแต่งเพลงเองด้วยแล้วเขามีเอกลักษณ์ในการร้องเขามีเอกลักษณ์ในแนวดนตรีที่ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณเป็นคนอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องแคร์โลกมันดังเองถ้าถ้าเป็นผมนะผมว่า เราจะสื่อสารดนตรีเราต้องมาจากเราชอบก่อน เราไปทำเฮ้ย แนวนู้นดังทำทำได้แต่ว่าต้องทำให้คนอื่นนะ ผมก็ทำอยู่สมมติผม เอ้ยเจอน้องเออ่ะเฮ้ยน้องเอร้องเพลงแนวนี้ดีมาเดี๋ยวทำให้เราก็ทำให้เป็นน้องเอแต่ไม่ใช่เราตัวตนเราไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราจะทำเราต้องทำในแนวที่เราชอบ มันจะอยู่ได้ยาวในในมุมผมนะ ถูกผิดไม่รู้นะถูกผิดไม่รู้นะเออในมุมมุมผม เอ่อความผิดพลาดถ้าผมนึกถึงตอนนี้นะ คือปัจจุบันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าในการเล่นดนตรีผิดพลาดของผมเนี่ยมันมีผิดพลาดหมายความว่าเล่นผิดบ้างเล่นอะไรผมไม่นับเป็นความผิดพลาดเพราะผมรู้สึกว่ามนุษย์มัน error ได้ แต่มันต้องผิดพลาดแล้วมันแก้ไขได้เหมือนที่เราพูดไปตอนต้นๆแต่ว่าที่ผิดพลาดในกระบวนการคิดหรือว่าการดำเนินชีวิตที่สุดก็คือ สมัยเรียนเราอีโก้ เรามีความคิดว่าเราเฮ้ยเราโคตรเก่งเลยว่ะ เราเจ๋งว่ะเรามีไอเดียในการทำเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ซึ่งพอเราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะโดนปิดกั้นตัวเราเองไม่ยอมรับคนอื่นไม่ ไม่รับอะไรใหม่ๆแล้วก็ ทำให้จริงๆมันแอบแอบมีการดูถูกคนอื่นด้วยนะพอคนเรามันอีโก้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นมันไม่ได้เก่งเว้ยอะไรเงี้ย ซึ่ง วันหนึ่งอ่ะมันคือ ย้อนกลับไปมองคือ กบในกะลานะเราอะ เป็นน้ำเต็มแก้วเราเคยผ่านจุดนั้นมาซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นการผิดพลาดที่สุดเราไม่น่าเป็นแบบนั้นเลยในในสังคมที่เราอยู่ เราใช้คำว่าในสังคมที่เราอยู่นะ ในสังคมที่เราอยู่เนี่ย คนที่ทำแบบนี้มันไม่ค่อยมี คือคือคืออย่างตอนเราเรียนเงี้ยโรงเรียนเราเขาก็จะเน้นเป่าคลาสเล่นดนตรีคลาสสิกเป่าเครื่องดนตรีคลาสสิกอ่าเราเราเล่นเครื่องเป่านะ ไอการที่จะอยู่ๆมามีคนโปรแกรมแล้วก็มีคนคิดเพลงแต่งเพลงมันเขาเขาเขาไม่ได้จริตคนพวกนั้นไงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งหรือเปล่าวะเราทำได้โดยที่คนอื่นไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอเราออกจากกลาคือสังคมอื่นเขาก็ทำกันนะเขาทำกันยิ่งกว่าเราอีกนะเออเราก็เลยรู้สึกว่า อีโก้มันเป็นตัว เป็นตัวบั่นทอนให้เราให้เราไม่ฉลาดอะให้เราไม่ได้เปิดโลกอะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อเสียมาก อีโก้มันเกิดมาจากการโดนชมด้วยนะ การที่มีคนมาชมคุณเยอะๆคุณต้องระวังว่าคุณอย่าไป ไปไปเหลิงมัน เราอะไม่ต้องมีอีโก้อันหนึ่งแล้วแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ควรจะ มอง มองมุมมองดนตรีให้อีกเป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อก่อนคือผม ที่เคยพูดถึงเรื่องว่าต้องทำวงให้ดีอะ ทำเปลี่ยนคนนี้ไม่ดีเอาออกเปลี่ยน ไม่ perfect เอาออกเปลี่ยนย้ายตรงนู้นตรงนี้ วันหนึ่งมาพบสัจธรรมว่าดนตรีมันเกิดมาเพื่อความสุข เราเล่นกับใครแล้วมีความสุขก็เล่นกับคนนั้นแหละความ perfect มันไม่มีในโลกนี้ ถึงผมจะเปลี่ยนคนไปแค่ไหนมันก็อยู่ได้ไม่เกินปีหนึ่งส่วนใหญ่นะ มันเป็นวัฏจักร ทำวงเปลี่ยน แต่ เวลาเราเล่นกับใครที่มีความสุขอะทุกวันนี้เรายังมีอยู่เลยนะ เล่นแล้วบางคนไม่ได้เก่งเลยไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นมืออาชีพเลยแต่เราเล่นกับเขา เฮ้ยมันมันใช่อ่ะมันมีความสุขอันนั้นแหละมุมมองดนตรีของผม ผมเคยเจอดาราคนหนึ่งสัมภาษณ์นะแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อ เออเขาเขาสัมภาษณ์ว่า วันหนึ่งถ้าเกิดคุณมีรูปตัวเอง ติดอยู่ทุกสี่แยกทุกบิลบอร์ดอ่ะ คุณแม่งจะอีโก้เลยซึ่งเขารู้สึกเสียใจเขาไม่น่าเป็นแบบนั้นเลย มันมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ ด้วยด้วยมนุษย์อ่ะด้วยคนอ่ะพอเจอเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะมันจะ มันจะไปขนาดเราไม่ได้แบบ โด่งดังอะไรเหมือนเขานะเรายังไปเลยแต่ทุกวันนี้เราเราไม่เป็นละเราผ่านมาแล้วเราเรารู้ว่า ว่าควรจะทำอะไร แล้วจริงๆพอเรามาเจอคนเก่งนะ สมัยก่อนหรือว่าคนฝึกดนตรีใหม่ๆเนี่ยเวลาไป อ่ะสมมติเราไปดูวงไหนสักวงหนึ่งเราจะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเล่นผิดตรงนู้นเล่นแบบ เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยนั่นไม่ใช่ แต่คนเก่งจริงเขาไม่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลย เขาไปดูเพื่อไปหาเพื่อน เขาไปดูเพื่อเสพดนตรี มุมมองมันไม่เหมือนกันเลยเราเราเรา ตอนทุกวันนี้เรารับรู้ได้ว่าคนที่เขาเก่งจริงอ่ะไม่เคยดูถูกคนอื่น ไม่เคยด้อยค่าคนอื่นแล้วก็ให้เกียรติคนอื่น คนไม่เก่งมาเล่นเฮ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาแจมโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเอามาแจมเพื่อการฆ่า สนุกสนุก ซึ่งในวงการดนตรีบ้านเรานะ เท่าที่ผมเจอนะโคตรน่ารัก อ่ะสมมุติน้องๆเจอ อ่ะเจอพี่หนึ่งจักรวาลนั่นแหละเจอพี่โก้หรือว่าเจอผมเจอใครก็ได้คุณเดินเข้าไปถามเนี่ยทุกคน ยินดีแบบเฮ้ยได้น้องเลยพี่แนะนำผมกล้าพูดเลย ไม่มีเฮ้ยมึงไปฝึกมาใหม่น้องไปฝึกมาใหม่เหอะไม่มีเหอะ
อืมครับ
วงการดนตรีบ้านเราเนี่ยด้วยความเราเป็นคนไทยด้วยไงมันมีความเอื้อเฟื้อมันน่ารัก
แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่หนุ่มเคยบอกว่าพี่หนุ่มเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งชอบฆ่าวงอื่น
เอ่อจริงๆไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยไม่ได้ฆ่าหรอกจริงๆชอบแกล้งคือผมผมรู้สึกว่า ชอบความเด่นในการทำโชว์สมมุติว่า เราเล่นต่อ จากวงใครโหยวงนั้นเขาทำมาโคตรดีเลยว่ะ ถ้าเราขึ้นไปอย่างเงี้ยต่อเขาเราต้องก่อยแน่เราก็เปลี่ยนเกมเราจะเปลี่ยนสมมุติว่า วงดนตรีส่วนใหญ่เขาจะมี interlude หรือว่า overture หรือว่า opening show อ่ะเป็นเพลง สำหรับเราเราก็จะทำไว้หลายๆแบบปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเอาแบบนี้งัดเข้ามาสู้เขาหน่อยแล้วค่อยค่อยผ่อนมาหาของเรา หรือว่าไอ้วงนี้เป็นวงนั้น เดี๋ยวเราจะจบด้วยลูกนี้ให้เขาเล่นยาก มันเป็นความสนุกซึ่งมัน ส่วนใหญ่วงก็จะเป็นเพื่อนกันนะ บางทีแบบ ไอ้เพื่อนที่มาต่อเราก็แบบโอ้ยเราเล่นว่าอย่างนี้เราจะแก้เกมยังไงจะทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ยสนุกอ่าทิ้งไว้ให้แล้วนะอะไรเงี้ยอ่าจากการตอนนะ มันมันเป็นเพื่อนส่วนใหญ่ไปเล่นนะในคอนเสิร์ตสมมติ festival อ่ะ มันเหมือนการไป พบปะเพื่อนฝูง คือข้างหน้าเราเห็นขึ้นทีละวงแต่ข้างหลังมันคือโอ้ยพบปะเพื่อนฝูงเลยอ่ะมันมันมิตรภาพมันดีส่วนใหญ่ แต่ไม่ดีก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะดีน่ารัก
แล้วอย่างไอดอลของพี่หนุ่มเนี่ยคือใครอ่ะ
ไอดอลของผมคือพี่โอมชาตรีคงสุวรรณผมชอบไอเดียพี่โอมเวลาทำเพลงไปสังเกตดู ดูปกคือสมัยเด็กๆเนี่ย สมัยก่อนนะนะยุคเก้าสิบมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรแบบนี้ความสุขของเราคือการซื้อเทปแล้วเปิดดูเครดิต เฮ้ยใครเขียนเนื้อ โหชาตรีคงสุวรรณอีกแล้วใครวะใครวะ ชาตรีคงสุวรรณอีกแล้วจนวันหนึ่งได้มาทำงานกับพี่โอมจริงๆด้วย ผมได้มีโอกาส ทำงานกับพี่โอมตอน เอ เอฟ พี่โอมตอนนั้น ดูแล เอ เอฟ อยู่ผมทำสี่ถึง สี่ถึงเก้าหรือสี่ถึงเจ็ดประมาณเนี้ย เอ เอฟ สี่ถึง เอ เอฟ เจ็ด เป็นทีมพี่โอมชื่อว่าทีม Music อ่า Mister Music ก็คอยเรียบเรียงเพลงให้พี่โอมคอยดูซ้อมคอยอ่าอยู่บอร์ดสามคือบอร์ดที่ส่งไปหาคนฟังอะไรเงี้ย ดูการทำงานพี่โอม อ๋อที่ที่ที่ได้จริงจังก็คือ คอนเสิร์ต Innocent เขารวมใหม่ผมได้มีโอกาสได้ไปเล่นกับพี่โอมแปดปีแล้วมั้งผมว่าสิบปีอ่ะ
อืม
แล้วก็งานพี่เต๋อเรวัตทีวีพี่เต๋อเรวัตพี่โอมจัดการทำงานแบบว่าเฮ้ย พี่เขาคิดอย่างนี้ได้ยังไงเราแบบ
อืม
มุมมองการคิดเพลงของเขาแล้วก็มุมมองการทำงานอ่ะ ผมว่าเป็นไอดอลจริงๆเลยเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนรุ่นต่อๆไป เช่น สมมติว่าการเรียบเรียงเพลงเงี้ยเขามองเห็นภาพอย่างนี้เดี๋ยวคน คือพี่โอมจะใช้คนที่มีฝีมือ แล้วก็จะให้เกียรติในฝีมือของเขาเช่นสมมติว่าเอาเมาเสือใหญ่มาตีเมาตีแบบเนี้ย เขาก็จะเขาจะบอกแค่อ่ะ เพลงมันหน้าตาแบบนี้นะเมาจะตีอะไรก็ตีเอกมิสเตอร์ทีมจะตีอะไรก็ตี อะไรเงี้ย แต่ว่าโครงร่างเป็นอย่างนี้ลูกทรงทรงแบบนี้คุณไปจัดการมา
อืม
ซึ่งผมเอาอย่างเงี้ยมาใช้ทุกวันเนี้ย
อืม
แล้วมันได้ผลแล้วมัน work จริง
ครับ
คือให้เกียรติกับคนทำงานด้วย
อืม
คือจริงๆสมัยนี้นะเวลาคุณเล่นดนตรีอ่ะอย่างเดียวมันไม่พอ ทุกคนจริงๆมันอยู่ในหลักสูตรในในสมมติว่าคุณเรียนสถาบันดนตรีที่ดีๆอ่ะเขาจะมีหลักสูตรการทำเพลง การทำเพลงจริงๆคุณจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะคุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ อ่า budget แล้วแต่อุปกรณ์ที่คุณมีในนั้นเครื่องดนตรีจริงๆมันคือเครื่องมือ ที่บันทึกในสิ่งที่คุณคิด มันคือกระดาษเล่มหนึ่งเวลาคุณแต่งกลอนได้คุณเขียนลงกระดาษ มันเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นดนตรีในยุคนี้ อย่างน้อยคุณต้องอัดเวลาคุณเล่นเพื่อจะตรวจสอบตัวเอง อย่างผมเล่นไปปุ๊บมันผ่านไปแล้วคุณไม่มีวิดีโอมาอัดคุณอัดลง iPad ลง คอมพิวเตอร์ลงอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันสามารถจะต่อยอดไปหา การสร้างผลงานของคุณเดี๋ยวนี้คุณต้องสร้างผลงานเอง ยังไงคุณหนีไม่พ้นการการใช้โปรแกรมดนตรี ถ้าคุณมีโอกาสคุณเป็นเด็กคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้มันก็จะได้เปรียบ พอถึงวันนั้น คุณไม่ต้องมาศึกษาอะไรเยอะแล้วคุณแค่ ศึกษาแนวคิดไอเดีย มันเหมือนเป็น advance ตั้งแต่เด็กแล้วไปถึงตรงนู้นเราจะเราจะเก็บเกี่ยวอะไรได้มากขึ้นอีกเราไม่ต้องไปเริ่มใหม่มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เด็กก็สามารถทำได้แล้วเด็กประถม ก็สามารถเรียนได้ทำเองแล้วจริงๆเด็กประถมอ่ะ เขาก็มีไอเดียของเขานะลูกศิษย์ผมบางคนส่งมาให้ดูก็ เออมันเจ๋งว่ะซึ่งผมคิดแบบนี้ไม่ได้ จริงๆมันมันเหมือนกันอย่างนี้เลยนะ ลูกผมอะวาดภาพตอนเด็ก มันเป็นลายมือที่ เราทำไม่ได้ ลายมือยึกยือเด็กอะลายมือเด็กอะเราทำไม่ได้ แต่นั่นเป็นลายมือของเขาเขาสามารถบันทึกของเขาเองได้ในตอนนั้น เพลงก็เหมือนกัน เวลาเราไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณจะต้องสร้างเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงเป็น thesis อะไรของคุณก็แล้วแต่เป็น ดุริยานิพนธ์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเรียก แต่คุณต้องมีผลงานในการจบของคุณ บางทีตามมหาวิทยาลัยอ่ะผมเจอลูกศิษย์นะ แม้แต่ลูกศิษย์ผมเรียนอังกฤษก็มีนะเรียนอังกฤษที่อังกฤษก็เรียนออนไลน์อะไรก็มี เขาก็ยังต้องให้คุณสร้างเพลงเขาจะมีโจทย์อ่าคุณจะต้องสร้างเพลงละครเวทีนะ คุณสร้างเพลงร็อกคุณสร้างเพลงแนวนู้นแนวนี้ คุณก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ผมว่าอะไรที่เราเริ่มก่อนอย่างเช่นภาษาอังกฤษเงี้ยนะหรือว่าวาดภาพถ้าคุณเริ่มตั้งแต่เด็กๆคุณจะมีพื้นฐานโดยที่
อืม
มันจะเป็นธรรมชาติในวันข้างหน้าวันข้างหน้าคุณไม่ต้องมาเริ่มแล้วมันเป็นธรรมชาติแล้ว
อืม
คุณแค่เอาไอเดียใส่เข้าไปมันก็จะ perfect แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีกว่า แม้แต่คอร์สเรียนของ FutureSkill ทุกอันนะมันก็จะมี เหมือนกับเป็นการบ้านให้คุณน่ะคุณจะต้องทำทำเพลงทำผลงานไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีผลงานผลงานตัวนี้มันก็คือเหมือนกับการ recheck อาจารย์ก็จะ recheck ให้คุณด้วยว่าคุณทำตรงไหนอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมก็เป็น comment แต่คุณคิดว่าดีแล้วมันก็ดีเพราะว่าดนตรีมันไม่มีถูกผิดเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าทุกคอร์สเรียนมันต้องทำอยู่แล้วเริ่มเลยครับ